ก็ใหญ่กว่านี้ไง เอออันนี้มันคงเที่ยว ตรงนี้มีจะถ่าย ไม่หันหน้ามาหามีไม่ได้ให้ไปหาเขา กับเป็นไม้โบราณเป็นโล่งแกะบ่เป็นคอกม้าเหรอ อุ้ยส้วมโบราณ เบสเยอะอุ้ยอลิซาบ่เคยเห็นส้วมโบราณ
ส้วมโบราณนะ
อันนี้เป็นที่สาดขี่เอาขี่มาทิ้งนี่ค่ะพี่น้องคะ
เปิดได้
ไม่ต้องเปิดเป็นเขาเอาขี้มาสาดทิ้งใส่ตรงนี้ นี่อันนี้เป็นส้วมโบราณค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวสิพาอลิซามานั่งส้วมโบราณ นี่พี่น้องคะ มีฝาเปิดปิดค่ะขี่แล้วก็ตกลงไปในท่อนั่นค่ะพี่น้องคะ
ป๊าป๊ามาดู
มาดูโอ้ยแปลกอลิซาบ่เคยเห็นส้วมขี่โบราณ อันนี้ก็ขี่ออกแล้วก็สิไหลออกมานี่มาแห้งอยู่นี่ค่ะพี่น้องคะป้าให้ลูกจับหน่อยเออเดินเดินเดินอุ้ยอุ้ยเก่งเอา <laughs> เกือบแม่นหัวกับคอน
โอ้ย
เกือบโดนหัวตัวเองเอาไหมเอาไหม มันเป็นลูกบอลมันไม่เจ็บหรอกลูก
มันไม่ทำ
ผู้เด็กน้อยแรงไหวตาม
นี่ถือหัวกับของ เพื่อน เอ้ย
มันตัวนี้อ่ะ
ใจนี่มันไม่มี
เดี๋ยวเอาหนึ่งสองสามเริ่ม
เจ็บแขน
<laughs>
ไป
มัวแต่ยิงฟันอยู่เอาเอาเออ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 
ทำไม เหรียญไปอยู่
อึดอึดอึด
ไป
กลุ่มนั้นมาแล้ว โอ้คนเลี้ยงแกะเห็นไหมเขาไล่มา แล้วมีจับให้โอ้ยดูคุณตา ดูคุณตาถ่ายร้องเพลง เอาไปอยู่กลางๆก่อน กระโดดอยู่กับที่เข้าใจไหม
เฮ้ยหนูดูฝูงแล้วมาแล้ว
หมาเลี้ยงแกะ หมาเลี้ยงแกะ
หมานี่มันเป็นหมาสายพันธุ์สำหรับเลี้ยงแกะ เป็นหมาควบคุม ปกติมีสองตัว
ว่าไปจับดูที่จับ ไม่เป็นไรลูกมันเขาทำความสะอาดแล้ว เพื่อนๆรู้ไหมว่าเสานี้ไว้ทำอะไร ไว้แขวนคอนักโทษนะคะอันเนี้ย แท่นอันเนี้ยเคย มีคนโดน อะไรนะโดน ฆ่าทิ้งเพื่อรับโทษนะโดน เขาเรียกอะไรลงทันเหรอ ไว้รัดคอ คนที่ทำผิดนะเนี่ยอันเนี้ย บักอันนี้ก็ได้
น้อยมันอยาก
พูดอะไรเยอะแยะ เพื่อนๆ เห็นอะไรนี่ไหม อันนี้ต้นกัญชานะเนี่ย อันนี้ป่ากัญชานะคะอย่า อันนี้เป็นป่ากัญชา อีตังอยากถือถุงมากเลย โอ้ไม่
Het is hennep, hè? Dat heeft niks met wiet te maken. Het hele stuk, als je dat in één jointje rookt, dat is net zo sterk als een gewone joint.
นี่จะมีใครเมาแถวนี้ไหมเนี่ย
Eventueel voor elkaar krijgt om in één joint te doen, is net zo sterk als een jointje van de vrouwelijke plant hiervan. Wordt gebruikt voor touwen te maken, hè.
เออกำลังเป็นดอกก็มี
Isolatie in huizen tegenwoordig. Ja, kleding, van alles kun je ermee maken, hè.
โอ้ยปลากัญชา อันนี้เป็นถนนของเมืองโบราณนะคะนี่ เห็นไหม โอ้ สนุกเลยเด็กคนนี้อุ้ยเสียง เอามีแกะเลยสิเลยสิมีแกะ พุ่น มีแกะด้วยอุ้ย ฮะ จะไปไหนเนี่ย ไปดูแกะไป พาชมที่ เจอฝูงแกะอีกแล้ว เจอฝูงแกะอีกแล้ว ไปเลี้ยวขวาเลย แกะฝูงเดียวนี่แหละว่ะ
อ๋อน่ารัก
มิมิกลัว มันไก่กินเป็นตาแสบเนาะสู
มาออก วีทีวีกับมิมิมา
ป๊าเรียกเหมือนหมา ไม่อยากได้ตัวเล็กอ่ะ
อย่าตูดเลย ก็มาฝั่งนู้นไง
อันนี้เป็นป่าเขาบาเล่ค่ะพี่น้องคะ อันนี้เป็นฟาร์มเนาะ ช่วงนี้เป็นฟาร์ม ที่เขาเจ้าไว้เฮ็ดยุ้งข้าว อันตรงนั้นเป็นที่เก็บข้าวค่ะพี่น้องคะ